<laughs>
ทุ่มทีมถามรู้เรื่องวะ
รู้เรื่องไหม
เอาฟังไหมเออรู้เรื่องไหม สำเร็จสนึงบอรู้เรื่องไหมได้ยินไหมรู้เรื่องไหม เอาฟันมาใส่ก่อนค่อยมาคุยกับพี่ไป
อืม อืม
มันหืออยู่ปันใดคือว่าตอบมัน
ด้วยดำใจอีกแล้วด้วยดำใจอีกแล้ว
ฮะ อ่า
ก็มันปูอยากรู้ว่าอย่าว่าปูว่าบ่ปากบ่ดีเด้อนาลีนอนไสนี่
ในโรงพยาบาลนะ
บ่แม่นถ้าเรากลับมานี่สิเฮ็ดจังไดนี่
มันก็มาอยู่ในเฮือนแหละ
โอ้โห
ไม่
อยู่ในเฮือนนะ
ก็มันเอาแม่เอานาลีอาบน้ำแบบใด
มาหา
เอาเราเอาน้ำแบบใด
มัน
แม่
อาบแบบธรรมดา
เออ
เอาออกมาอาบข้างนอกบ่
เออข้างนอก
แม่จ๋า ยายทำอะไร เดี๋ยวเอามุกใหม่ คุณยายทานอะไรน่าอร่อยจังเลย แม่กินยัง โอ้ย พี่น้องเอ้ย นาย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  เฮ้ย กินหยังกระดอเนาะกินเป็นตาแซ่บแต่เนาะแต่เนาะ <laughs> บัดตานี้พี่น้องเอ้ยยายจันกิน แนวกินเป็นตาแซ่บเนาะมาสิพามาเบิ่งอีหยังว่ามีแนวเว้า นี่แหม่ไปยืมชาวบ้านมานี่แหม่สิไปเปลี่ยนหลอดไฟหลอดไฟอั่นดับ เปลี่ยนเองนักเลงพอบ่จ้างบ่หยังแต่ว่าก็ไปยืมเพิ่นมาก็ให้ค่ายืมคล้ายๆว่าเพิ่นก็บ่เอาดอกว่าแต่ว่าก็เป็นสินน้ำใจเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ไป เยี่ยมบ้านน้ามา เพิ่นเป็นน้องชายของคุณยาจันเด้อจ้าเด้อเพิ่นก็อยู่นำกันมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ล่ะเพิ่นเป็นน้องชายน้องชายอีหลีอีหลอนี่ล่ะแล้วบัดตานี้อั่นน้าเนาะ เมียของน้องชายยายจันเพิ่นก็ล้มป่วยก็ไปเยี่ยมอยู่โรงพยาบาลบ่ได้ก็เลยไปยามให้กำลังใจอยู่บ้านเนาะก็สิมีให้เห็นอยู่ดอกเก็บน่ะ ถ่ายเอาไว้อยู่บัดตานี้เอ้าเบิ่งยายจันกินนี่เป็นตาแซ่บบ่นี่ สิไปเปลี่ยนหลอดไฟ สู้ๆโอ้ยอาภัพเด้อเป็นมียิ่งมีงานนี่ก็ต้องหัดเปลี่ยนหลอดไฟเด้อคนแม่พี่น้องเอ้ย ใส่เขาก็บ่ได้เด้อมันสิด่าความเฮาเด้อ ถ้าไปหลงใส่คนนี่ได้ไหวว่านนี่ปึ๊บนี่เป็นคดีความโลดเด้ เขาก็สิว่าใส่แต่เขา เออปัตตานีก็จื้อไว้วันนี้เฮ็ดเอาวันนี้อันใดเฮ็ดได้เฮ็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าใช้เฮา เฮาก็เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะ <laughs> ยามสูนก็ฆ่ากัน เดี๋ยวเห็น ใส่ยากอยู่เด้ แต่ก็ต้องทำ เอาพอแค่นี้ล่ะ พอแค่นี้เด้อจ้าเด้อ พี่น้องเอ้ยในรอบหลายเดือน เปลี่ยนหลอดไฟ นี่ได้ตาสว่างกับเขาเนี่ยพี่น้องเอ้ยอยู่แต่มืดๆเพีย เฮ็ดเองฮ้อนฮ้อน ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแสงไฟที่ทำให้ตาสว่างปรับปรุงว่าเปลี่ยนหลอดไฟเห็นปะ อยู่แบบมืดๆมาตั้งโดนเด้พี่น้อง บ่อยากให้คนมาเข้าเฮือนสินะเพราะว่านั่นล่ะป้าปูกับสาวโสดเนาะแต่ก็เฮ็ดเองทุกอย่างเนาะ ใส่เพิ่นมันก็ยากเด้อพี่น้องเอ้ยต้อง มีน้ำใจเด้เฮาบ่เคยซอยหยังเพิ่นเฮาพอสิเอิ้นเพิ่นใส่ผู้นั้นผู้นี้มันบ่ได้เด้ แล้วแล้วไฟหลอดแล้วแล้วขอบคุณค่ะอันนี้ยืมมาจากบ้านยายเนียมนะขอบคุณมากนะคะยายเนียมลูกชายเล่าน่ะให้ยืมเหมือนหลานเล่าน่ะ ลูกไอ้ดาวขอบคุณเด้อที่ให้แสงสว่างโอ้ยสิน เห็นสินบ่สินใส่อาบน้ำเด้ออย่าว่ากันเด้อ <laughs>